อยู่อยู่นะอยู่มิดอยู่
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยตอนแรก
As my play.
เอาปืนพกเหรอ
มันไม่มีตังค์ใช่ใช่ขวาขวา Distraction.
เฮ้ย
สวย Focusing.
อะไรอะ
Pain is a
ได้ได้ไงวะเฮียเจ็ดด้วย
I learned a lot.
โอ้โหให้กูนัดเดียว
One enemy remaining.
Come on man
ล่าสุด
Come on เออเฮ้ยพลิกพร้อมกันพลิก
Last player.
เดี๋ยวชนะวินหนึ่งนี่ต้องสั่งเวยขนาดนี้เข้าสูงอ่ะอมมึงยิงขัดมึงยิงไททันเหรออม เออเข้าไป
เผื่อกดไงเผื่อกดเผื่อนั่งไง
กดโอ้โหหมวกยังไม่โดนเลยเมื่อกี้เขายิงไททันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูอันติถ้ากูสู้ไม่ได้เดี๋ยวมึงชุบกู
โอ้โหเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวไม่คุ้ม
จ้าเอ๋เจ็ดว่ะเออ
มาเว้ย
ฮ่า
รับประตู
B. thirty seconds left.
พี่อมยิงอะไร โดน
ถือว่า
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่
One enemy
ตัวท้ายร้อยยี่
บินสูงมากอ่ะยิงกูตายกูตาย
เดี๋ยวอม
สูงมึงวินสูงจริง
มัน มันเงยแบบมันเงยแบบสุดคอย
เห็นแล้วก็เดือกอ่ะ
งั้นคอ
มันคงบอกเยี่ยไอ้ที่ดีเบตให้มันเหรออ๋อเปล่าเพิ่งกระโดดพลาด
เฮ้ยห้าสิบห้า
ตัว
รอรอ
ท้ายในไซส์
ตัวอะไร
ในไซส์ตัวหนึ่ง
อุ้ย
ตาย
โอ้โห
Flawless.
แชมป์มองแพงแชมป์หลุดแชมป์หลุดไปแล้วแชมป์เพื่อน
เฮ้ย
ว้ายไม่โดน
ติด
เป็นแบงหัวแตกสวยพี่ก๊อฟอร่อยเลยดิ ยิงไงสกายกูไปอ่ะ
มีร้อยสี่ห้า
กูยิงร้อยสี่ห้า
ไอ้สไนด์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 
One enemy remaining.
พี่ก๊อฟเห็นไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ yes
Down B.
เดินทีทีแล้ว
One enemy remaining.
ตัวท้ายไม่รู้
ขวา
โลโล สวย
Who's got
โลอะไรวะ ไม่เห็น assist เลย
เอ้า โลก็คือโล
ยิงจริง
สามตัวสามตัว C สามตัว C เฮ้ยสามตัว B สามตัว B
เย้
เฮ้ยไปยัน C เลยวะ บรายเด็ด สองตัว ซี ที
อย่าไล่เอากับกูนะ
มันหายวะสบาย
Last player standing.
มันไม่เหมือนในแข่งวะ
เฮ้ยครับ
โด
เฮียลง
มันนัดเดียวอ่ะ
เออ เด็กได้เวลาให้กูต้องเฉิดฉายว่ะเพื่อน
กับกับ
One enemy remaining.
เฮ้ย
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ลบสองลบสอง
ไอ้ให้พีบีพีบี
Last player standing.
เฮ้ย
นี่แหละโป้
โอ้โหร้อยสี่ห้า
One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้นี่โล
Last player standing.
ลึกลึกลึกเปิดติเอาแม่งเลย แล้วก็ฟันมัน เห็นภาพเห็นภาพ ภาพ เอาไปเฮียเอ้ย
คิดว่ามันจะเดินต่อไว้แม่งหยุดยิงเฉยเลยสัตว์ เนี่ยเออคิดว่ามันจะเดินต่อจะได้ตายตายไปแม่งอยู่นู่นนี่
Enemy remaining.
เอาอยู่นี่ตัวท้าย
Spike
ข้างบนข้างบน
B.
ลงไปเว้นละ
น่าจะวางมุมเปิดไว้
โคตรโหดเลย
ไป
อุ้ยอะไร
ฮ่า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 ไซเฟอร์ฮ่า
ไอ้เหี้ยให้มาเล่นเกมเสือกมาข
อีกตัวมีอีกตัวเมนอยู่เฮเว่น
ำโอ้เออเรื่องมึงเถอะแพ้แพ้ไปไอ้เหี้ย
มีดมันมีดมัน
เอ้ย
Thrifty.
ไม่พี่
ไอ้เหี้ยดูดิสองตัวดูสเกล
โคตรกากเลยสเกลสองตัวเลยโอ้ย
sorry นะ
เฮ้ยเฮียนักสู้สองตัวรีบๆฆ่าตั้งหน่อย
เฮ้ย
ให้มันได้กลิ่นเลือดหน่อยเฮ้ย
มันเป็นด่านกันไงเพื่อนเอ้ยมัน
ฮะ
มันมันฝั่งกันไงมันไม่ใช่หน้าที่ของกู
ได้เข้าไปดีไอ้ด่ากันชอบ
จีจี
ไอ้เหี้ยโอมึงเล่นอะไรของมึงวะ
เฮ้ยมึงอย่าว่าให้โอมหรือว่าเบคถึงแม้มันจะโง่จริงก็ตาม
ไม่เอาเอาเอา
โอ้ไอ้เกอร์สองตัว
ก็บอกอยู่ฝั่งกันใช่ไหมพี่บอกไปบอกเขาไป
กูก็ไม่เคยกล้าพูดเท่าไหร่ดิเบค ไปไปตอนนี้เอาให้ก่อนนะเออกลัวจริงไงตอนนี้
เอาสองแล้วไงไอ้ก๊อฟ
เออค่อยๆมา
เสียงดูได้เหนื่อยนะ
โอ้มีตัวอัพว่า พอแล้วเอาไปวัดวันนี้
Spike down B.
นี่ไง มึงกับกูอะไอ้ไกล
ไอ้เหี้ยหัวกูอีกแล้ว
โอ้แปดเจ็ด เจ็ด
สวย
เจ็ดโลเจ็ดโล
อ้าวไอ้เหี้ยกูวิ่งอยู่ด้วย เออ นี่ไงหนึ่ง
ไอเฟอร์หกสิบ
ไอเฟิร์สยิงพีระมิดหนึ่ง สอง
อืม
โอ้
แม่งบินอะไรวะ
เออมันทำโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยคือกูหลอนเสียงแม่งชิบหายเมื่อกี้
ไม่แล้วประเด็นคือมันบินนะแต่พี่ก๊อฟก็เงยขึ้นฟ้า
เออเงยขึ้นฟ้าเฉยเลย
ไอ้เหี้ยกูงงมันบินมาจากไหนแบบกูส้นตีนกูอยู่อ่ะเหมือนแบบแม่งกูส้นตีนกูอยู่ข้างบนแบบเห็นกูตั้งนานแล้วแต่ไม่ยอมโผล่มายิงกูอ่ะ
ไอ้ซื้อ
กูไปอยากกลัวกูไป
เฮ้ย
รำมาเลย สัตว์
ปันพลังอากาศเป็นอย่างนี้
อย่าแย่งกันพีอย่าแย่งกันพี
ตอนนี้พี่ก๊อฟ สวยมากพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟโคตรสวยเลยพี่เมื่อกี้
สวยอะไร
เอาไม่ได้ทำอะไรเหรอ
เฮ้ย
อย่าเฮ้ยอะไร
มาจากไหนเนี่ย
โอ้ร้อยยี่เหี้ย
Last player standing.
โอ้โห
One enemy remaining.
เออ
ยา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 
เฮ้ย
มีดมันมีด มีดมีด ยายายา
โอ้ย เสียว
โดนกูแทงหลัง พี่ก๊อฟเห็นไหม
หลังเสาหลังเสา
โอเคโอเค
หันหัก
อ้าวตายเฉย
มิดมิดมิด
โลโลนะเดียวตาย เอ้ามีให้เห็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดดูที่ฟังบุกจริงเหรอพวกมึงเนี่ย ยิงกันเยอะเลยสัตว์
เอากลางเอาไม้เอาแก้มลงดิ
หลังไม่เดินต่อ
อันนั้นไม่ใช่ของกูสบาย
หลังตายหาไปแล้ว บิดบิดบิด
แอบไว้แอบไว้ เล่นเวลาได้ แอบไว้ สวย ไม่เอาชนะไอ้
อยากได้คิวอ่ะ
ไอ้ ไอ้ที่สกอร์เราเหมือนมันเลยแบบแต่สลับฝั่งกัน
มาเข้าบีแบบ
One enemy
นี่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 พีระมิด สวย
ไปไหน
ตัวข้างล่าง
พอแล้วเบรก
ไว้ข้างล่าง
One enemy
สวยแอบได้นะ อันตีเบค
วีกูลอยนี่
สวยแอบเลยไป
โอมโอมรอ
เล่นพร้อมโอมเล่นพร้อมโอม
รอเป้าโอมรอเป้า
สวย
โอ้ยจ้า
อ้าว comeback
ประมาณว่ะตายแล้ว
จัดเอาไป
อะไรล่ะเนี่ย